อยู่กันที่แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดเจ็ด นะคะ คณิตศาสตร์ ป สาม เล่มสอง บทที่ เก้า การวัดความยาวค่ะ เป็นแบบฝึกหัดของ สสวท ค่ะ อยู่ในหน้าที่ หกสิบ แบบฝึกหัดที่ เก้าจุดเจ็ด นี้นะคะ ก็จะเกี่ยวกับการบวกและการลบเกี่ยวกับความยาวค่ะ ซึ่งเวลาเราบวกเราลบความยาวนะคะ ในกรณีที่มีหน่วยที่ต่างกันนะคะ เราก็จะทำการบวกหน่วยใครหน่วยมันนะคะ เช่นในข้อที่หนึ่งมีหน่วยเป็นเซนติเมตรกับมิลลิเมตรนะคะ เราก็จะบวกแยกหน่วยกันไว้ก่อนนะคะ แต่ถ้าความยาวในหน่วยมิลลิเมตรเนี่ย มันสามารถที่จะปัดไปเป็นเซนติเมตรได้ แล้วก็จะมาปัดในคำตอบตรงหรือนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันเลยค่ะ ในข้อที่หนึ่ง เจ็ดสิบสี่ เซนติเมตร แปด มิลลิเมตร บวกกับ สามสิบเก้า เซนติเมตร หก มิลลิเมตรนะคะ เราก็ทำการบวกหลักใครหลักมันเลย มิลลิเมตรก็มิลลิเมตร เซนติเมตรก็เซนติเมตรค่ะ บวกกันได้เลยค่ะ แปดบวกหกได้สิบสี่ เราก็ใส่สิบสี่ไว้แบบนี้นะคะ เจ็ดสิบสี่ กับ สามสิบเก้า บวกกัน สี่บวกเก้าได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง เจ็ดบวกสามได้สิบ บวกหนึ่งเป็นสิบเอ็ด ก็จะได้ หนึ่งร้อยสิบสาม เซนติเมตร กับอีก สิบสี่ มิลลิเมตรค่ะ แต่เนื่องจาก สิบสี่ มิลลิเมตรเนี่ย มันสามารถที่จะปัดตัดออกไป สิบ มิลลิเมตร เพื่อที่จะไปรวมกับเซนติเมตรได้ค่ะ หรือตอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ เซนติเมตร กับ สี่ มิลลิเมตรค่ะ เพราะว่าเราจะตัด ตัดที่เป็น สิบ มิลลิเมตรเนี่ย ปัดไปเป็น หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ เลยเอาไปรวมกับหลักข้างหน้าในบรรทัดที่ตอบหรือนะคะ ได้คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ เซนติเมตร กับ สี่ มิลลิเมตรค่ะต่อมาในข้อที่สองเป็นหลักเมตรกับเซนติเมตรนะคะ เวลาเราบวกเนาะ เซนติเมตรกับเซนติเมตรก็บวกกัน เมตรกับเมตรก็บวกกันนะคะ มาดูที่เซนติเมตรก่อนเลยค่ะ เจ็ดบวกสามได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง เก้าบวกห้าได้สิบสี่ บวกทดหนึ่งเป็นสิบห้า เราก็ใส่ไว้แบบนี้เลยนะคะ ต่อมามาดูหลักเมตรค่ะ แปดบวกเก้าได้สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดหนึ่งค่ะ เก้าบวกสี่ได้สิบสาม บวกทดหนึ่งเป็นสิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่งค่ะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม บวกทดอีกหนึ่งเป็นสี่ค่ะ ได้ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมตร กับอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร แต่เนื่องจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตรเนี่ย มันเกิน หนึ่งร้อย เซนใช่ไหมคะ เราจะตัด หนึ่งร้อย เซนติเมตร แล้วยกให้หน่วยเมตรไปนะคะ เราก็จะได้ว่า สี่ร้อยสี่สิบแปด เมตร กับอีก ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็อย่าลืมตอบเลขไทยค่ะ เสร็จแล้วข้อที่สอง ต่อมาในข้อที่สามค่ะ เป็นกิโลเมตรกับเมตรนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะบวกหลักใครหลักมันก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้า กิโลในหน่วยเมตรเนี่ยเกิน หนึ่งพัน เราก็จะยก หนึ่งพัน ให้ไปเป็น หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ อ่า มาดูเลย เจ็ดบวกแปดได้ สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง ห้าบวกศูนย์ได้ห้า บวกทดหนึ่งเป็นหก แปดบวกสองได้สิบ ก็ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ ต่อมา แปดบวกหนึ่งได้เก้า ศูนย์บวกสี่ได้สี่ เจ็ดบวกห้าได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง ห้าบวกทดหนึ่งเป็นหก อ่ะ ทีนี้เนื่องจาก หนึ่งพันหกสิบห้า เมตรเนี่ยมันเกิน หนึ่งพัน เมตรนะคะ เราจะตัด หนึ่งพัน เมตรไปเป็น หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ เพราะฉะนั้นตรงหรือนะคะ เราก็จะตอบว่า หกพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรกับอีก หกสิบห้า เมตรค่ะ และเราก็อย่าลืมตอบเลขไทยนะคะ หกพันสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรกับ หกสิบห้า เมตรค่ะ อ่ะ อันนี้มีใครยังไม่ค่อยเข้าใจมีไหมคะ เดี๋ยว รบกวนน้องๆนักเรียนเปิดดูซ้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ ถ้ายังไม่เข้าใจนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่ข้อที่สี่เลยค่ะ เป็นหน่วยเมตรกับเซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบวกในหน่วยเซนติเมตรก่อน ถ้ามันเกิน หนึ่งร้อย เซนติเมตร เราก็จะยกไปให้เป็นเมตรนะคะ แปดบวกสองได้สิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่ง หกบวกสามได้เก้า บวกทดหนึ่งเป็นสิบ ต่อมามาดูที่หน่วยเมตรมั่งค่ะ แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด ใส่หนึ่งทดหนึ่ง เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด บวกทดอีกหนึ่งเป็นเก้า หกบวกสี่เป็นสิบ เนื่องจาก หนึ่งร้อย เซนติเมตร มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เมตร เราก็จะยก หนึ่งร้อย เซนติเมตร เนี่ยปาดไปเป็น หนึ่ง เมตรเลยนะคะ เราก็จะได้คำตอบคือ หนึ่งพันเก้าสิบสอง เมตรค่ะ เซนติเมตรก็ไม่มีเนาะ เราก็ใส่ศูนย์ไว้ก็ได้ค่ะ และเราก็อย่าลืมตอบเลขไทยด้วยค่ะ คือ หนึ่งพันเก้าสิบสอง เมตรกับ ศูนย์ เซนติเมตรค่ะ อ่ะ ต่อมา มาดูกันที่ข้อที่ห้าค่ะ เป็นหน่วยเซนติเมตรกับมิลลิเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการบวกในหน่วยมิลลิเมตรก่อนเนาะ ถ้าตั้งแต่ สิบ ขึ้นไปนะคะ เราก็จะตัด ตัด สิบ มิลลิเมตรเนี่ยยกให้เป็น หนึ่ง เซนติเมตรไปเลยนะคะ สี่บวกหกได้ สิบ ค่ะ ต่อมาในหน่วยเซนติเมตรบ้างค่ะ แปดบวกเจ็ดได้ สิบห้า ใส่ห้าทดหนึ่ง แปดบวกสามได้ สิบเอ็ด บวกทดหนึ่งเป็น สิบสอง ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เซนติเมตรกับ สิบ มิลลิเมตร แต่เนื่องจาก สิบ มิลลิเมตร มีค่าเท่ากับ หนึ่ง เซนติเมตรค่ะ เราก็จะยก สิบ มิลลิเมตร ไปเป็น หนึ่ง เซนติเมตรเลยค่ะ ก็จะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก เซนติเมตรค่ะ มิลลิเมตรไม่มีเราก็ใส่ศูนย์ไว้ก็ได้ค่ะ อย่าลืมตอบเลขเลขไทยนะคะ ต่อมาในข้อที่หกค่ะ เป็นกิโลเมตรกับเมตรค่ะ เดี๋ยวเราจะบวกในหลักเมตรก่อนนะคะ ถ้าเกิน หนึ่งพัน เราก็จะตัด หนึ่งพัน เนี่ยไปเป็น หนึ่ง กิโลเมตรเลยค่ะ แปดบวกหนึ่งได้เก้าค่ะ แปดบวกสี่ได้สิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หกบวกสามได้เก้า บวกทดอีกหนึ่งเป็นสิบ ต่อมาหลักกิโลเมตรค่ะ สี่บวกเก้าได้สิบสาม ใส่สามทดหนึ่ง ห้าบวกสามเป็นแปด บวกทดหนึ่งเป็นเก้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เอ้ยไม่ใช่สิ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเป็นหก บวกทดอีกหนึ่งเป็นเจ็ด แต่เนื่องจากในหลักเมตรนะคะ เกิน หนึ่งพัน เราก็จะตัด หนึ่งพัน เนี่ยไปเป็น หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ก็จะได้ เจ็ดพันสองร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรกับอีก ยี่สิบเก้า เมตรค่ะ ตอบเลขไทยด้วยค่ะ อ่ะ ก็เสร็จไปแล้วนะคะในหน้าที่ หกสิบ ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันหน้าถัดไปในคลิปวิดีโอถัดไปกันเลยค่ะ